การและดินสอสีได้บอกกับผมว่าไม่มั่นใจเลยว่าจะสามารถทำหนังสือศิลป์ศาสตร์ชาติไทยเล่มนี้ได้สำเร็จ มีความรู้สึกเหมือนกำลังว่ายน้ำอยู่กลางทะเลที่มองไม่เห็นฝั่ง ผมจึงตัดสินใจที่จะเล่าเรื่องพระมหาชนก เป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรให้ทั้งสองคนได้ฟัง พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพระมหาชนก โอรสของพระเจ้าอริฏฐชนก แห่งนครมิถิรา เมื่อยังอยู่ในครรภ์พระมารดานั้น พระบิดาได้ทำสงครามกับพระอนุชาของพระองค์เอง จนสิ้นพระชนม์ พระมารดาจึงหนีไปอยู่ที่นครการจำปากะ ต่อมาก็ประสูติพระมหาชนก เมื่อพระมหาชนกเติบใหญ่ขึ้น ทราบเรื่องราวของพระบิดา จึงทรงตั้งใจศึกษาศิลปวิทยาทุกแขนง เมื่อพระชนครบ 16 พรรษา จึงขอทุนทรัพย์จากพระมารดานำไปทำการค้าทางเรือสำเภาเพื่อหาทุนไปชิงเมืองคืนมา แต่ขณะเดินทางกลางมหาสมุทร เรือสำเภาอับปางลง ผู้คนทั้งหลาย บ้างก็จมน้ำตาย บ้างก็ตกเป็นเหยื่อของสัตว์ทะเล พระมหาชนก อดทนว่ายน้ำในมหาสมุทรถึง7 วัน ในคืนวันที่7นั้น นางมณีเมขลา เทวดาซึ่งมีหน้าที่ดูแลมหาสมุทร เห็นพระมหาชนกกำลังว่ายน้ำอยู่ จึงกล่าวขึ้นว่า ใครหนอพยายามว่ายน้ำในมหาสมุทรอันแลไม่เห็นฝั่งอยู่เช่นนี้ ท่านเห็นประโยชน์อะไร จึงได้พยายามว่ายอยู่อย่างนี้ พระมหาชนกตอบว่า ดูก่อนเทพธิดา เราได้พิจารณาเห็นธรรมเนียมของโลก และผลของความพยายาม จึงได้พยายามว่ายน้ำอยู่ในมหาสมุทรอันแลไม่เห็นฝั่งนี้ นางเมขลาถามอีกว่า ฝั่งของมหาสมุทรไม่ปรากฏแก่ท่าน ถึงท่านจะพยายามว่ายน้ำไป ก็จะต้องตายเสียก่อนที่จะถึงฝั่งแน่แท้ พระมหาชนกตอบว่า ดูก่อนเทพธิดา เมื่อบุคคลทำความเพียรอยู่ ถึงจะตายไป ก็ได้ชื่อว่าไม่เป็นที่ติเตียนของบิดามารดา วงศาคณาญาติ ตลอดถึงเทพยดาทั้งหลาย อีกทั้งประการหนึ่ง เมื่อบุคคลตั้งใจทำหน้าที่ของตนอย่างสุดความสามารถแล้ว ย่อมจะไม่เสียใจในภายหลัง นางมณีเมขลากล่าวว่า การพยายามทำงานอันใด แล้วยังไม่สำเร็จ แต่เกิดอุปสรรคถึงกับเสียชีวิตไปก่อน ก็ไม่ควรทำความพยายามนั้นเลย เพราะความพยายามที่ทำมาทั้งหมด สูญเปล่าพระมหาชนกตอบว่าผู้ใดรู้ว่าการงานที่ทำไปจะไม่สำเร็จแล้วไม่รีบหาทางป้องกันภัยอันตรายบุคคลนั้นชื่อว่าไม่รักษาชีวิตตน ถ้าบุคคลนั้นละความเพียรเสียก็จะได้รับผลแห่งความเกียจคร้านของตน บางคน ได้เห็นผลแห่งความประสงค์ของตน แล้วตั้งใจทำงาน ถึงการงานจะสำเร็จหรือไม่ก็ตามก็ได้เห็นผลงานประจักษ์แก่ตน ท่านจงดูคนทั้งหลาย ที่มาในสำเภาเดียวกับเราเถิด คนพวกนั้น พากันย่อท้อต่ออันตราย ไม่พยายามว่ายน้ำจนสุดความสามารถก่อน จึงพากันจมน้ำตายในมหาสมุทรทั้งสิ้น เหลือแต่เราผู้เดียวที่สู้ทนว่ายน้ำ ข้ามมหาสมุทรอยู่ถึง7 วันเข้าแล้ว บัดนี้เราได้เห็นผลของความเพียรนั้นแล้ว คือเราได้เห็นท่านซึ่งเป็นเทวดาที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ท่านจะมาบอกว่าความพยายามของเราสูญเปล่าได้อย่างไร เพราะฉะนั้น เราจะพยายามว่ายน้ำอีกต่อไป จนกว่าจะถึงฝั่งแห่งมหาสมุทรให้จงได้
วันนี้พวกเราสองคนนะคะได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะได้รู้จักพุทธาจารย์โตมากขึ้นแล้วก็ได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับพระสมเด็จแล้วก็พระเครื่องด้วยค่ะวันนี้
ใช่เลยค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ แล้วก็เชื่อว่าทั้งการและพี่ดินสออะก็พร้อมแล้วค่ะที่จะไปแชร์ให้กับเพื่อนๆของเรา แล้วก็ทุกคนเลยได้ฟังแล้วก็ได้รู้จักได้ศรัทธากับองค์สมเด็จพระพุฒาจารย์โตมากขึ้น รวมไปถึงเหมือนกับพวกเราแบบนี้อะค่ะ
ต้องบอกว่าเรายังแค่รู้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะนี่ยังเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเรื่องราวทั้งหมดนะ
ฮะ
วันนี้เหรอคะ
ใช่เรื่องราวของสมเด็จพระอาจารย์โตและเรื่องราวของพระสมเด็จที่ท่านสร้างเนี่ย ยังมีอีกมากโดยเฉพาะมีอยู่ที่ที่หนึ่ง ที่ท่านได้ให้ช่างได้วาดรูปและเรื่องราวทั้งหมดอยู่ที่ฝาผนังวัด
ฮะ
ที่ไหนคะเนี่ย
ที่เราจะไปเนี่ยต้องบอกว่ารูปที่อยู่ตรง ผนังโบสถ์เนี่ยมีเรื่องราวเยอะประวัติสมเด็จพระอาจารย์โตด้วย
อื
มีถึงรูปที่เป็นพระสมเด็จด้วย
ม อ่
อืม
นะเยอะมาก
าอย่างที่อาจารย์บอกก็เหมือนว่ามีตั้งแต่สมัยแบบท่านเกิดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ตั้งแต่ท่านเกิดเลย
โหอยากรู้เลยค่ะเนี่ยว่าตกลงมันคือวัดอะไรกันแน่
โอ้ มีเรื่องราวเยอะมากตรงนี้แล้วก็ภาพเนี่ยสวยด้วยและเป็นภาพโบราณด้วย
โห
อืม
ได้ไหมคะพี่แบงค์ โอเคเราไปนู่นกันไหมฮะ จริง ตรงนี้สวยมากพี่แบงค์เอาตรงนี้ก่อน ตรงนี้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 
อาจารย์คะตั้งแต่ที่การไปรวบรวมข้อมูลทำหนังสือของเราอะค่ะพอดีว่าการเห็นพระสมเด็จมีรูปร่างที่เหมือนกันหมดเลยค่ะแต่ว่าการจำได้ว่าอาจารย์เคยพูดถึงพิมพ์พระใช่ไหมคะก็เลยอยากรู้ว่าแล้วพระสมเด็จมีกี่พิมพ์เหรอคะ
โอ้ถ้าพูดถึงเรื่องพิมพ์เนี่ยพระสมเด็จพิมพ์เยอะมากนะครับแต่ว่าถ้าจะเอาแบ่งให้ง่ายเนี่ยเราแบ่งตามพุทธศิลป์มีอู่ทองสุโขทัยเชียงแสนแล้วก็มีแบบรัตนโกสินทร์
อ๋อ
อ๋องั้นถ้าอย่างนี้เราสามารถเรียกได้ว่าเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ถ้าเป็นธรรมชาติเนี่ยเราจะดูเนื้อว่าเนื้อพระมีการยุบมีหดมีแยกไหมมีปริไหมอันนี้ก็เรียกธรรมชาติแต่ว่าถ้าจัดอย่างเงี้ยเราก็เรียกว่าจัดกันตามรูปแบบของพุทธศิลป์
อ๋อ
อาจารย์คะแล้วกันก็ไป search รูปพระสมเด็จที่ด้านหลังมีพิมพ์ตัวอักษรจีนด้วยค่ะอาจารย์เพราะว่ากันจำได้ว่าอาจารย์เคยเล่าให้ฟังครั้งที่แล้วเนาะ
ครับ
อ่า
เกี่ยวกับเรื่องของอักษรจีนแต่ทีเนี้ยพอไปเจอมันกลับมีอักษรจีนแตกต่างกันไปหมดเลยค่ะก็เลยอยากรู้ว่าแล้วอันไหนของแท้อันไหนของไม่แท้เหรอคะอาจารย์
คราวนี้ถ้าจะเอาเรียกว่าแท้หรือไม่แท้เนี่ยต้องบอกว่า เราใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์พิสูจน์นะครับเช่นสแกนตรวจสอบเนื้อพระว่ามีองค์ประกอบมีมวลสารอะไรบ้าง
อ
นะครับมีการส่องกล้องกำลังสูงดูองค์ประกอบมีการทดสอบด้วยแม่เหล็กแรงสูงอันเนี้ยถึงจะช่วยพิสูจน์หรือเปรียบเทียบได้ในเรื่องของความเก่า
ืม อ
อ่
นะครับ
ื
า
ม
หนูก็มีเรื่องที่สงสัยค่ะอาจารย์ เราจะทราบได้ไงคะว่าพระสมเด็จเนี่ยมาจากเก่าแก่เป็นเก่าแก่สมัยนั้นจริง
อืม
ครับ ก็อย่างที่หนึ่งสองสี่ส่งรูปให้มานะครับก็จะเป็นหลังอักษรจีน
ๆค่ะ อืม
จริงๆแล้วอักษรจีนเนี่ยมีเขียนตั้งแต่สมัยสมเด็จพระจารย์โตแล้วนะครับ
อ่า
แต่ว่า คนปัจจุบันเนี่ยเพิ่งเอามาเปิดเผยนะครับก่อนหน้านี้ไม่มีการเปิดเผยเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ทราบได้ว่า
อืม
มี พระสมเด็จที่มีอักษรจีนจริงๆในยุคนั้น
อ๋องั้นแสดงได้ว่าคนจีนเนี่ยเขารู้จักพระสมเด็จมาตั้งนานแล้ว เขาถึงเอาพระสมเด็จเนี่ยกลับประเทศเขาด้วยความศรัทธาแล้วก็เผยแพร่มาจนถึงในยุคปัจจุบันถูกต้องไหมคะอาจารย์
อันนี้ถูกต้องนะจริงต้องบอกด้วยว่าพระสมเด็จเนี่ย
อืม
ยุคที่สวยนะครับก็คือหลังจาก2408มาแล้วเนี่ยก็คือสร้างโดยแม่พิมพ์นะผู้แกะแม่พิมพ์เนี่ยเป็นคนจีนด้วย
อ่า
อันนี้เนี่ยเป็นบันทึกของเจ้าวาดวัดระฆัง พูดเอาไว้เมื่อปี
โอ้โหเป๊ะมาก
อืม
2470บอกว่าช่าง ชาวจีนนะชื่อนายเฮง แล้วก็ต่อมาเนี่ยเป็นหลวงวิจารณ์เจรนัยเนี่ยมีการนำหินเนี่ยเรียกว่า ตั้งแต่หินลับมีดนะครับหรือหินมีดโกนในยุคนั้นเนี่ยมาแกะเป็นแม่พิมพ์โดยที่คนไทยเนี่ยเราชำนาญเรื่องการแกะไม้
ค่ะ
แต่คนจีนเนี่ยจะมีความชำนาญเรื่องการแกะหินแกะหยก
อืม
ก็แกะแม่พิมพ์ขึ้นมาแต่ว่าแกะตามพุทธศิลป์ไทยเนี่ยแหละ
อ๋อ
แล้วก็แกะแม่พิมพ์ได้สวยด้วย นอกจากนั้นเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยนะครับก็จะมีการผสมพระด้วยปูนเปลือกหอย
อื
อ่า
ซึ่งผสมมาก็จะแตกบ้างอะไรบ้างแล้วก็ท่านเจ้าวาดตอนนั้นเนี่ยพระธรรมถาวรเนี่ยท่านก็เขียนว่าสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยท่านเป็นห่วงว่าเนื้อพระจะไม่สวย
ม อืม
ก็ได้เจ้าสัวเฮงนี่แหละคนจีนนี่แหละนำเทคนิคที่เอาน้ำมันตังอิ๋วเข้ามาผสม
อืมน้ำมันตังอิ๋ว
น้ำมันตังอิ๋วซึ่งมาจาก
อ่า
เหมือนซีอิ๊วเลยค่ะอ๋อไม่เหมือนเนาะ
จีน ซึ่ง
เด็กสมบูรณ์
ไม่เหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะเป็นน้ำมันที่เขาใช้ผสมทำเครื่องสังคโลก
อืม
กลายเป็นว่าพอมันผสมปุ๊บ ทำให้พระสมเด็จออกมาสวย
อ๋อ
อันนี้แหละก็เลยเป็นที่มาว่า คนจีนยังไงก็รู้จักเพราะว่าพระที่สวยเนี่ยแม่พิมพ์เนี่ยแกะโดยช่างคนจีน
คือคนจีนเป็นคนทำ
จีนด้วยอ๋อเหมือนเป็นผลงานที่ร่วมมือกันระหว่างไทยกับจีนเลยไหมคะเนี่ยแบบนี้ก็เลยมีอักษรจีนด้วย
ใช่ จริงๆ ก็ถือว่าพระสมเด็จเนี่ยก็ถือว่าเป็นมรดกที่ร่วมกันนะ เพราะว่าพุทธศิลป์เนี่ยเป็นไทย
อืม
อ่า
ต้นคนที่คิดก็คือคนไทยนะครับก็คือสมเด็จพระจารย์โตแล้วก็อาจจะมีช่างไทยก่อนหน้านั้น
อืม
จากนั้นมาก็ได้ช่างจีนแล้วก็วิธีการผสมเนื้อของเทคนิคของจีนเข้ามาร่วม
เหมือนมีวิวัฒนาการอย่างเงี้ยเนาะให้มันแบบดีมากขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ เนี่ยอันนี้
ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับคราวนี้ ผมอยากให้การบ้านทั้งสองคน
อะไรคะอาจารย์
ระหว่างนี้ เกร็ดความรู้ศิลป์ศาสตร์ชาติไทย ประวัติการสร้างพระเครื่องมีมาตั้งแต่สมัยบรรพกาล ในยุคประวัติศาสตร์ไม่แน่ชัดว่าในยุคสมัยใด ข้อมูลที่มีอยู่เป็นข้อสันนิษฐานตามหลักฐานที่ได้บันทึกไว้ที่ปรากฏเป็นหลักฐานในราวพุทธศักราช 500 ในสมัยโบราณการสร้างพระ หรือรูปเคารพนั้นต้องทำด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์มีจุดประสงค์ที่สำคัญทางด้านการสืบทอดพระพุทธศาสนาและการบูชาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะสร้างโดยพระมหากษัตริย์หรือผู้นำชั้นปกครองหรือพระสงฆ์ผู้มีฌานสมาบัติเมื่อสร้างเสร็จแล้วก็นำบรรจุไว้ในปราสาท หรือเจดีย์ ปูชนียสถานต่างๆเพื่อเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาโดยพระเครื่องยุคแรกๆนั้นจะเป็น พระกริ่งหรือพระไภสัชยคุรุหรือพระพุทธเจ้าหมอ การศึกษาพระสมเด็จที่สร้างและปลุกเสกโดยสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีนั้นจำเป็นต้องศึกษาให้ครบทุกด้านอย่างเช่นวัฒนธรรมและความเชื่อประวัติศาสตร์พุทธศิลป์ และวิทยาศาสตร์เพื่อให้เข้าใจและมีความรู้ที่ถูกต้องทางด้านวิชาการที่สากลยอมรับเป็นแนวทางสำหรับผู้ศึกษาได้เข้าใจความเป็นพระสมเด็จแท้มากยิ่งขึ้น วันนี้ผมมีพระสมเด็จที่มีจารึกหลังเป็นอักษรจีนครับจะมาเรียนถามความหมายจากพระอาจารย์
คำว่าเจิ้นหรือว่า ความว่าแปลว่าจริงใจนะครับ
ตอนนี้เนี่ยการได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อและความศรัทธามากขึ้นแล้วค่ะแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นแตกฉานนะคะ
หนูกินไข่ลวกได้ไหม ได้หนูเอาไข่ลวกค่ะ
เช่นกันครับลุง
เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่า เรื่องราวจากบันทึกเก่าๆนะครับ ที่เป็นพระสมเด็จอยู่พิมพ์หนึ่งให้ทุกคนได้เรียนรู้และได้ฟัง
ถ้าเหมยเหมยไปเรียนต่อก็ถือว่าเหมยเหมยทำงานไม่เสร็จ เหมยเหมยจะรับเงินทั้งหมดไม่ได้นะคะ
ส่งมา